One giant leap for mankind.
คุณนนท์ครับ ระบบสุริยะคืออะไรครับ
ระบบสุริยะเหรอ ก็น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ อะไรอะเกี่ยวกับอวกาศ เกี่ยวกับโลก เกี่ยวกับดวงดาวดาวเคราะห์อะไรประมาณนี้ไหม
แบบ ระบบสุริยะก็แบบเกี่ยวกับพวกพระอาทิตย์เงี้ยมั้ง <laughs> แบบโลกดวงจันทร์อะไรอย่างเงี้ยแหละ ไม่รู้เหมือนกันประมาณนั้นแหละ
ฉันไม่รู้อ่ะ ไม่รู้
ระบบที่มีดาวไง
ดาวอะไรอ่ะ
ดาวดวงอาทิตย์มีโลกด้วยไงก็โลกมันหมุนรอบดวงอาทิตย์ไม่ใช่เหรอ
ที่มาของดาว neptune ไง
ระบบสุริยะคือ ระบบที่มีดวงอาทิตย์เป็นจุดศูนย์กลาง
ระบบสุริยะก็มีพระอาทิตย์อยู่ตรงกลาง
ระบบที่มี ดาวเคราะห์หลายดวงป่ะแบบพุธศุกร์โลกอังคารพฤหัสเสาร์ uranus neptune ตรงเนี้ย
แล้วพุธ
ดวงอาทิตย์ด้วย
อ๋อ แล้วพุธศุกร์โลกนี่มีจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์เหมือนวันหยุดไหมเหมือนโลก
ไม่ใช่
วันในสัปดาห์
ดาวกับวันมันต่างกัน
คือ Solar System มันมีดาวเคราะห์ไง มีพระอาทิตย์อยู่ตรงกลางอ่ะ
ดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะ
อ๋อ แล้วโลกเป็นศูนย์กลางไม่ได้เหรอครับครูครับ
ไม่ได้ นั่นเป็นความคิดสมัยนานละก่อนที่ เราต้องไปเรียนประวัติศาสตร์ใหม่นะคะ
เอาแปดละกัน
แล้วโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์เป็นรูปอะไรเหรอมิว
วงรี
สามเหลี่ยมไม่ได้เหรอมิว
ไม่ได้
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าแบบโดนแทงมันเจ็บไงค่ะ
วงกลมวงกลมวงกลม
หัวใจมั้ง
หัวใจ
ก็มีดาวเคราะห์9ดวงหมุนรอบเป็นรูปวงรี วงกลมไม่ได้ ถ้าวงกลมมันจะมาชนกัน
โลกเนี่ยโคจรรอบดวงอาทิตย์เป็นรูปทรงอะไรครับครูครับ หรือว่าดวงอาทิตย์โคจรรอบโลกครับครูครับ
โอ้ยโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์
อ๋อ
ทรงอะไรนี่ไม่รู้
เป็นตรงหัวใจได้ไหมครับครูครับ
ได้
ระบบสุริยะหรือ The Solar System คือระบบที่ประกอบด้วยดาวฤกษ์และดาวเคราะห์เป็นบริวาร เมื่อสภาพแวดล้อมอำนวยก็จะเกิดสิ่งมีชีวิตบนดาวนั้นๆ ดาวที่เป็นบริวารของดาวเคราะห์คือดาวบริวารหรือ Natural Satellite ต้นกำเนิดของระบบสุริยะ ขั้นที่ 1 แก๊สและฝุ่นมารวมตัวกัน ทำให้มวลหนาแน่นมากขึ้น มีแรงดึงดูดมากขึ้น ขั้นที่ 2 กลุ่มแก๊สยุบตัว ใจกลางจึงมีอุณหภูมิสูงขึ้น จนเกิดปฏิกิริยาเทอร์โมนิวเคลียร์ฟิวชันและกลายเป็นดวงอาทิตย์ ขั้นที่ 3 ฝุ่นแก๊สอื่นๆ หมุนวนไปรอบดวงอาทิตย์ รวมตัวกันจนกลายเป็นดาวเคราะห์ องค์ประกอบของระบบสุริยะ ระบบสุริยะประกอบด้วย ดาวฤกษ์ star ดาวเคราะห์ planet และวัตถุขนาดเล็กในระบบสุริยะ small body โดยที่ดาวฤกษ์คือดวงอาทิตย์ sun ดาวเคราะห์ได้แก่ ดาวพุธ mercury ดาวศุกร์ venus โลก earth ดาวอังคาร mars ดาวพฤหัสบดี jupiter ดาวเสาร์ saturn ดาว uranus uranus และดาว neptune neptune วัตถุขนาดเล็กได้แก่ ดาวเคราะห์แคระ dwarf planet ดาวเคราะห์น้อย asteroid ดาวหาง comet สะเก็ดดาว meteoroid เขตบริวารของดวงอาทิตย์ มีทั้งหมด 5 เขต ได้แก่ 1. ดาวเคราะห์ชั้นใน Inner Planets มีทั้งสิ้น 4 ดาว ดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก และดาวอังคาร เขตที่ 2 แถบดาวเคราะห์น้อย Asteroid Belt เป็นที่อยู่ของดาวเคราะห์น้อยอยู่บริเวณระหว่างวงโคจรของดาวอังคารกับของดาวพฤหัสบดี เชื่อว่ามีการก่อตัวเหมือนดาวเคราะห์อื่น ๆ แต่ได้รับแรงรบกวนจากดวงอาทิตย์และดาวพฤหัสบดี ทำให้รวมตัวได้แค่ก้อนเล็ก ๆ 3. ดาวเคราะห์ชั้นนอก Outer Planets มีทั้งสิ้น 4 ดาว ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาว uranus และดาว neptune 4. ดวงดาวหางของออร์ต Oort's Comet Cloud เป็นบริเวณที่อยู่ของดาวหาง และสุดท้ายวัตถุในแถบคอยเปอร์ Kuiper Belt Objects อยู่ตั้งแต่วงโคจรของดาว neptune ออกไป ได้แก่ ดาวพลูโตและดาวอีริส วิธีการแบ่งเขตของดาวเคราะห์โดยใช้โลกเป็นหลัก จะมีทั้งสิ้น 2 เขต ได้แก่ 1. ดาวเคราะห์วงใน Inferior Planets มีดาวพุธและดาวศุกร์ และดาวเคราะห์วงนอก Superior Planets ได้แก่ ดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาว uranus ดาว neptune ดาวฤกษ์ในระบบสุริยะมีเพียงดวงเดียวคือ ดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์มีสมบัติคือ เป็นดาวฤกษ์สีเหลืองขนาดกลาง ประกอบด้วยไฮโดรเจนและฮีเลียมเป็นหลัก และมีเส้นผ่านศูนย์กลางที่ยาวกว่าของโลกประมาณ 109 เท่า ดวงอาทิตย์มีโครงสร้างสองส่วน ได้แก่ ดวงอาทิตย์หรือโครงสร้างภายใน และชั้นบรรยากาศ ดวงอาทิตย์หรือโครงสร้างภายในมีทั้งหมด 3 ชั้น ได้แก่ 1. แก่น เป็นที่เกิดปฏิกิริยาเทอร์โมนิวเคลียร์ แหล่งกำเนิดพลังงานของดวงอาทิตย์ มีอุณหภูมิสูงถึง 15 ล้านเคลวิน ต่อมา เขตการแผ่รังสี เป็นทางผ่านพลังงานจากแก่นไปสู่เขตการพาความร้อน และสุดท้าย เขตการพาความร้อน เป็นที่พาพลังงานจากเขตการแผ่รังสีสู่ผิวดวงอาทิตย์และไปสู่อวกาศ หลักการพาความร้อนคือ แก๊สที่ร้อนกว่าจะลอยขึ้น แล้วแก๊สที่เย็นกว่าจะตกลงมา ความร้อนก็จะถูกถ่ายโอนจากล่างขึ้นบน โครงสร้างส่วนที่สอง ชั้นบรรยากาศ มีทั้งสิ้น 3 ชั้น ได้แก่ 1. โฟโตสเฟียร์ อยู่ในสุด มองด้วยตาเปล่าได้ มีอุณหภูมิสูง 5,800 เคลวิน ชั้นที่สอง โครโมสเฟียร์ เป็นชั้นบางๆที่หุ้มโฟโตสเฟียร์ มีอุณหภูมิ 25,000 เคลวิน หนาแน่นน้อยกว่าชั้นโฟโตสเฟียร์ 10,000 เท่า และโครงสร้างบรรยากาศชั้นสุดท้าย คอโรนา เป็นชั้นที่เจือจางและแผ่ไปไกลมาก เราจะเห็นส่วนนี้ได้ตอนสุริยุปราคาเต็มดวง มีอุณหภูมิประมาณ 2 ล้านเคลวิน สิ่งที่ออกมาจากดวงอาทิตย์มีทั้งสิ้น 4 อย่าง ได้แก่ 1. แสง 2. ความร้อน 3. แก๊สหรือลมสุริยะ ซึ่งมีความเร็วตั้งแต่ 200 ถึง 900 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสุดท้าย พายุสุริยะ พายุสุริยะเกิดจากสองปรากฏการณ์ 1. การลุกจ้า คือ การเกิดแสงสว่างวาบขึ้นภายในโคโรนาและโครโมสเฟียร์ จากการที่พลังงานภายในสนามแม่เหล็กที่ถูกสร้างขึ้นภายในโครโมสเฟียร์ถูกปลดปล่อยอย่างรวดเร็ว ปรากฏการณ์ที่สอง การปล่อยก้อนมวลจากโคโรนา เป็นปรากฏการณ์ที่ดวงอาทิตย์มีการปลดปล่อยมวลออกมา อนุภาคไฟฟ้าพลังงานสูงจะถูกปลดปล่อยออกมาด้วยความเร็วสูงนับพันกิโลเมตรต่อวินาที พายุสุริยะมักจะเกิดที่สองบริเวณ 1. บริเวณกัมมันต์ คือ บริเวณบนพื้นผิวดวงอาทิตย์ที่มีสนามแม่เหล็กเข้มข้น และอีกบริเวณที่สามารถเกิดพายุสุริยะได้ คือ จุดบนดวงอาทิตย์ จุดบนดวงอาทิตย์คือจุดบนผิวดวงอาทิตย์ที่อุณหภูมิต่ำกว่าที่อื่น พายุสุริยะมีผลกระทบต่อโลกหลายอย่าง เช่น 1. การเกิดไฟฟ้าแรงสูงดับในประเทศที่อยู่ใกล้ขั้วโลก เกิดจากการที่พายุสุริยะทำให้กระแสไฟฟ้าในชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์แปรปรวน และส่งผลกระทบมาพื้นโลก คือ ทำให้หม้อแปลงไฟฟ้าเกิดความร้อนสูงจนเสียหาย หรือหากผ่านท่อโลหะก็จะทำให้ท่อกร่อนได้ พายุสุริยะยังทำให้เกิดแสงเหนือใต้ การติดขัดของวิทยุคลื่นสั้นทั่วโลก วงจรอิเล็กทรอนิกส์ในดาวเทียมถูกทำลาย ทำให้ดาวเทียมทำงานผิดพลาด ควบคุมไม่ได้ จนถึงขั้นหลุดวงโคจรหรือตกลงมายังพื้นโลก หากร่างกายมนุษย์สัมผัสกับพายุสุริยะอาจเกิดการเปลี่ยนแปลงในระดับ DNA ได้ ซึ่งนำไปสู่การเจ็บปวดและเสียชีวิต และสิ่งนี้มักจะเกิดกับนักบินอวกาศที่ทำงานบนชั้นบรรยากาศหรือในอวกาศ ส่วนมนุษย์บนผิวโลกจะมีสนามแม่เหล็กโลกและบรรยากาศโลกป้องกันอยู่ เรามาเจาะเรื่องราวของระบบสุริยะกันเถอะ ดาวเคราะห์มีทั้งสิ้น 8 ดวง เริ่มจากดาวพุธ เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุด และมีขนาดเล็กที่สุดในระบบสุริยะ ดาวพุธมีทั้งบริเวณที่เย็นมากและร้อนมาก จึงได้ฉายาว่าเตาไฟแช่แข็ง ดาวศุกร์เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้โลกมากที่สุด และมีขนาดใกล้เคียงกับโลกมาก จึงถูกเรียกว่าฝาแฝดโลก เราเห็นดาวศุกร์ด้วยตาเปล่าได้สองเวลา ตอนใกล้ค่ำจะเรียกว่าดาวประจำเมือง หากตอนเช้าจะเรียกว่าดาวรุ่ง ในขณะที่ดาวเคราะห์ดวงอื่นจะหมุนทวนเข็มนาฬิกา ดาวศุกร์จะหมุนตามเข็มนาฬิกา ณ ปัจจุบันนี้ โลกยังคงเป็นดาวเคราะห์ดวงเดียวในระบบสุริยะที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ โลกมีน้ำเป็นองค์ประกอบส่วนใหญ่ จึงถูกเรียกว่าดาวเคราะห์สีน้ำเงิน ดาวอังคารเป็นสีแดงจากสนิมเหล็ก จึงถูกเรียกว่าดาวเคราะห์แดง และยังคงเป็นที่สนใจของนักวิทยาศาสตร์ว่าสิ่งมีชีวิตอาจจะอาศัยอยู่ได้ แถบดาวเคราะห์น้อย เป็นที่อยู่ของดาวเคราะห์น้อยอยู่บริเวณระหว่างวงโคจรของดาวอังคารกับของดาวพฤหัสบดี เชื่อว่ามีการก่อตัวเหมือนดาวเคราะห์อื่นๆ แต่ได้รับแรงรบกวนจากดวงอาทิตย์และดาวพฤหัสบดี ทำให้รวมตัวได้แค่ก้อนเล็กๆ วัตถุขนาดเล็กในระบบสุริยะมีหลายอย่าง เริ่มจาก ดาวหาง ดาวหางเป็นวัตถุชนิดหนึ่งที่มีใจกลางเป็นก้อนน้ำแข็ง จะมีส่วนระเหิดเป็นก๊าซเมื่อใกล้ดวงอาทิตย์ จึงเห็นว่ามีหาง สะเก็ดดาว เป็นเศษวัตถุขนาดเล็กในระบบสุริยะ เมื่อร่วงหล่นผ่านชั้นบรรยากาศของโลกแล้วไหม้หมดไป จะเรียกว่า ดาวตก หรือผีพุ่งใต้ แต่หากไหม้ไม่หมดแล้วตกมาพื้นโลกจะเรียก อุกกาบาต หากดาวตกมีมากจะเรียก ฝนดาวตก และดาวตกที่สว่างมากๆจะเรียก ลูกไฟ ดาวเคราะห์แคระ คือ ดาวเคราะห์ที่ใหญ่กว่าดาวเคราะห์น้อย แต่เล็กกว่าดาวเคราะห์ และไม่สามารถควบคุมแรงดึงดูดและวงโคจรได้ ดาวเคราะห์น้อย คือ ก้อนหินขนาดเล็กที่เล็กกว่าดาวเคราะห์แคระ แต่ใหญ่กว่าสะเก็ดดาว และไม่ใช่ดาวหาง ดังนั้นเมื่อเรียงลำดับขนาดจากใหญ่ไปเล็ก จะได้ว่า ดวงอาทิตย์ ดาวเคราะห์ ดาวเคราะห์แคระ ดาวเคราะห์น้อย สะเก็ดดาว ดาวพฤหัสบดี คือดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ ดาวเสาร์เป็นดาวเคราะห์ที่มีวงแหวนซึ่งสามารถสังเกตเห็นได้ง่าย ดาว uranus มีวงแหวนเหมือนกับดาวเสาร์ แต่บางและสังเกตได้ยาก ดาว neptune เป็นดาวเคราะห์ที่มีชั้นบรรยากาศแปรปรวนจากแกนที่เอียงมาก จากทั้งหมดที่กล่าวมาจึงสรุปได้ว่า แรงโน้มถ่วงของดวงอาทิตย์ทำให้ดาวเคราะห์ต่างๆหมุนวนไป และตำแหน่งของโลกในระบบสุริยะก็เป็นตำแหน่งที่พอดี ไม่ร้อนมากและไม่เย็นมาก โลกจึงอำนวยต่อการดำรงชีวิต แต่บางทีที่ดาวอื่นอาจจะมีสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นที่ทนความร้อนสูงหรือความเย็นจัดได้ ซึ่งก็เป็นเรื่องน่าสนใจที่ต้องรอการสำรวจต่อไป